สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องเยี่ยมคือเก่าป้าลุง มื้อนี้มาเฮือนพ่อใหญ่ป้าลุงเอ้ย มะขามกะดกดกป้าลุง อยู่ทางพู้น ต้นนี้แฮงกะดกป้าลุงเอ้ย มะขาม ดกแท้ดกว่า ง่าจะสิหักเลย โอ้ ดกอยู่คู่ต้นป้าลุงเอ้ย ต้นนี้น้อยนี่กะดก อันนี้เป็นเฮือนป้าน้องเยี่ยมป้าลุง อันนั้นเป็นนั่นกองเฟืองอัดเฟืองไว้ให้งัว อันนี้ต้นมะขามหวานป้าลุงเอ้ย ดกอยู่คู่ต้นเลยมะขาม อันนี้เป็นเฮือนป้าน้องเยี่ยมป้าลุง อันนี้แท็งน้ำเพิ่น เครื่องปลูกของพันธุ์เพิ่นกะหลายป้าลุงเอ้ย ต้นกล้วย มันแก้ว มะเขือ มะแข้ง หมากถั่ว ครบสุด หัวข่า หัวสิงไค ต้นหมากมังกรนั่นนะป้าลุง อันนี้เฮือนเพิ่น อันนี้ก็เป็นเฮือนของป้านะป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็กระปุกกัน อันนี้ กระปุกกันอยู่ ภายมีเหียอยู่ป้าลุง ป้า มะขามนี่กระดกกระเดี้ยแท้นี่บ่ป้าลุง ดกกระดอกกระเดี้ย อุ้ย เป็นตาออนซอนป้าลุงเอ้ย ว่าเลย เห็นแล้วเข็ดแข้วป้าลุง ต่ำๆ หนึ่งได้ป้าลุงเอ้ย จ่องเอากระเทิงพุ้นน่ะ โพดโพ มะขาม กระดอกกระเดี้ย สิเป็นดกป้าลุงเอ้ย มะขามนะ อยู่ทางพู้นกะเป็นเฮือนพ่อใหญ่น้องเยี่ยมป้าลุง เฮือนหลังน่ะกะแม่นเฮือนใหม่ป้าลุงเอ้ย อันนั้นเป็นพ่อใหญ่น้องเยี่ยมป้าลุง เพิ่นหากะมา มาเอาเขียดให้พ่อใหญ่ป้าลุงเอ้ย แต่ว่าเอาเขียดไปขังเรียบร้อยแล้ว ทางลุ่มก็เป็นท่งนาป้าลุง น้องเยี่ยมก็เป็นหวัดป้าลุง ไข้ป้าลุงเอ้ย คืนนอนเดี๋ยวสิบ่หลับ พ่อใหญ่น้องเยี่ยมมันป้าลุง
ถ่ายเอาโลด บาดนี้ถ่ายพ่อใหญ่ฮะ
เป็นได
เขาสิถ่ายเอาเจ้า
ถ่ายไปหยัง
แล้ว
ถ่ายไปขายบ่
ถ่ายไปขาย ถ่ายเอาเงินโลกเจ้านะ
หาเงิน
จะถ่ายเอา เอาเนี่ยบ่ได้ว่า แค่กับเพื่อน
ว่าจะได้ก็
น่าใส่พุทธ
หา
ปะ
ไป สบายดี
น้องบี้
พ่อใหญ่มันยังถือพี่ช้างอยู่
กับสบายดีพี่น้อง
แม่น้องเยี่ยมป้าลุง
น่ะ
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เออพ่อใหญ่น้องเยี่ยมมันป้าลุงเอ้ย
กินหอยอยู่
เป็นพ่อแม่น้องเยี่ยมป้าลุง
เว้าแม่
ปิ่น
หมดปีนได้เลยก็แพ้อยู่เลย
อันนี้ก็คือพอ ขน้อยเองเนาะพอแม่น้องมดเนาะ
แม่นป้าลุง
เพิ่นก็มี
สบายดีพี่น้อง
มีแต่
อันนี้ป้าน้องเยี่ยมป้าลุง
พ่อพี่น้องเอ้ยแม่ก็ได้เสียชีวิตไป
ผู้ที่เรียก น้องเยี่ยมแต่ยังน้อยผู้ป้าลุงเอ้ยทั้งป้าทั้งพ่อใหญ่
แม่น
อ่ะ
ได้เลี้ยงน้อง
สบาย
อันนี้ก็
เยี่ยม
ดีพี่น้อง
ป้าผู้หนึ่งอีกป้าลุงเอ้ย
เออ
ป้าต้องเยี่ยม
แม่น
อันแม่น้องเยี่ยมไปเฮ็ดงานกรุงเทพกะ
โอ้ยบ่จักเว้าดอกขน้อย ขน้อยเว้าบ่เป็น
ไปเฮ็ดงานกรุงเทพก็มีแต่พวกป้าแล้วก็พ่อใหญ่ได้เบิ่งน้องเยี่ยมนะพี่น้องได้เลี้ยง
แม่นแต่ ยังน้อยน้องเยี่ยมก็ อยู่นำพ่อใหญ่อยู่นำป้า
อยู่ในแม่ใหญ่
แม่นป้าลุงเอ้ย
แม่ใหญ่ก็ เพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ใหญ่เพิ่นก็เสียแล้ว
มีแต่พ่อใหญ่กับป้าแม่น้องเยี่ยมแล้วแท้ที่พี่น้อง
แม่น แม่น
ก็พี่น้องก็บ่เคยเห็นเนาะแม่น้องเยี่ยมก็ฮักก็สิมาให้พี่น้องเบิ่ง
แม่น น้องเยี่ยมก็บ่ได้ค่อยมาป้าลุงเอ้ย
แม่น
พัดแต่แล้วงานก็ บ่ได้ค่อยไปไส
ก็ได้ยินว่าพ่อใหญ่มากเลยโอ๊ยไปน้องเยี่ยมพาพ่อใหญ่อยู่
แม่น
ได้เขียดมาให้พ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่น มันเฮ็ดหยังกับบักหวีน่ะ
ดื้อ
เป็นหวัดป้าลุงเอ้ยอากาศก็เปลี่ยน
ใหญ่กะอายุไรจักปีแล้ว
พ่อใหญ่อายุจักปีแล้ว
อายุ75 ปีแล้ว
ป้าเพิ่นอายุ75ปีแล้วป้าลุงเอ้ย
อยู่ลูกน้ำลานไปจังสันแล
อยู่น้ำลูก้
ว
แม่นอยู่นำลูกนำหลานไปป้าลุง
น้ำหลานนี่แหละทุกข์ยาก
มีสังเหตุบ่มียังหาดอกพ่อ
พากันร่ำรวยแล้วมีแต่พากัน
ไร่นาปลา
ใหญ่
ทุกข์
ต้มก็บ่ได้เฮ็ดน้ำลูกน้ำเต้าหากินนี่แหละเห็นไหนกินก็
แม่น
หากินแต่น้ำลูก
กินไปอย่างสั้นแล้ว
ลูกเอาใหายก็ได้
แม่น
ลูกให้กินได้กินลูกบ่ให้ก็บ่ได้กินแล้ว
กิน
แม่นป้าลุงเอ้ย
เฮ็ดบ่ได้แล้วไปบ่ได้
งานเฒ่าแล้วเนาะ
แม่น
เริ่มแก่แล้วจะเฮ็ดหยังไดพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา
ตอนนี้เพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปอยู่บ้านนาคำนนพู้นป้าลุงเอ้ย
พ่อใหญ่ที่แม่ที่น้องมดไปหาเรื่อยๆเด้พี่น้อง
แม่นนะ
น้องมดว่าไปหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
นี่ขึ้นมาอยู่บ้าน
เพิ่นมาหางัวป้าลุงเอ้ยงัวเพิ่นเสีย
<laughs>
งัวก็เสียจักแม่นจักมื้อแล้วป้าลุงก็เป็นอาทิตย์แล้วยังบ่เห็นอยู่
งัวของผู้ใหญ่หาแล
งัวของพ่อให้ญ่หั้นแหละ
วลูกเลี้ยงขา
แม่น
<laughs> ก็เลยมันเสีย
แม่น เมื่อวานนี้ไปหาก็บ่เห็นป้าลุงเอ้ย ไปหาจักแม่นจักมื้อแล้วยังบ่เห็นงัวอยู่ เป็นหวัดป้าลุงเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ เมื่อคืนนี่ก็ไปนอนอยู่บ้านอาเมื่อก่อนก็ไปป้าลุงเอ้ยแต่มื้อนี้จักสิได้ไปหรือบ่ได้ไป น้องเยี่ยมก็เป็นหวัด นอนจักสิบ่ได้
เจ็บคอ
เจ็บคอป้าลุงเอ้ย
ตื่นมาก็เจ็บคอ
แม่น อากาศก็แดดๆในมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย
อากาศเปลี่ยนแปลง
แม่น อื่นยามมื้อเช้ามาน่ะหนาวหนาวไปไสก็สิบ่ได้
มือหนาวมือฮ้อนอากาศเปลี่ยนแปลงก็เลย
แม่น
เป็นหวัดเป็นไอแล้วเนาะ
แม่นเป็นหวัดเป็นไอป้าลุงเอ้ย อยู่ทางนี้ก็เป็นเรือนของพ่อใหญ่ล่ะป้าลุง เป็นเรือนของพ่อใหญ่ล่ะป้าลุง อยู่ทางนั้นก็ได้ ก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยป้าลุงเอ้ย อันนี้เรือนของเพิ่นป้าลุง อันนั้นก็แม่น น้องแย้มก็บ่ได้ค่อยมาป้าลุงเอ้ย ป้าแต่ น้องแย้มไปอยู่นำแม่ก็มาอยู่แต่ว่าบ่ได้ค่อยมา ป้าลุงเอ้ย อันนี้ เรือนของ พ่อใหญ่หั้นแหละแต่ว่าพ่อใหญ่บ่ได้อยู่เพิ่นไปอยู่นำ เพิ่นไปอยู่บ้านนุ่นสุเพิ่นไปอยู่ บ้านนาคำนุ่นป้าลุง อยู่ข้างๆนี่ก็ เป็นเรือนป้าน้องเยี่ยม เพิ่นปลูกผักป้าลุงเอ้ย ไม้ อันนี้เรือนก็เป็นผ้ามีเหี้ยป้าลุง เรือนนั่นแต่กี้แล้ว แต่ข้าวน้องเยี่ยมมาอยู่นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ป้าลุงเอ้ย อยู่ในเรือนเพิ่นก็จักเฮ็ดหยังดอก ห้องน้ำก็เพแหละแต่หึงแล้วป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมแต่อ้อนซ่อนแต่มะขามแหละป้าลุง กลายไปกลายมาก็ดกดกโพดโพป้าลุงเอ้ย ดกกระดอกกระเดี่ย น้องวี่เพิ่นก็มาแม่น้องเยี่ยมก็สิไปหางัวป้าลุง
อันนี้ว่ามัน
นั่งลงพ่อใหญ่นั่งลง
สมเหตุสมผล บ่ให้ว่าบ่ปากบ่แป้ว
พ่อใหญ่นั่งนั่ง
น้องว่าตามมีหรือบ่มี
นั่ง
ว่าตามถูกตามเนี้ย
แม่น้องเรียกไปจังท่านวดพี่น้องเอ้ยกำลังสิท่านวด
ซบแตก
เจ็บซบ
มันแตกแล้วเฮ้ยลม
แตกปากแตกปากแตกย้อน
หลังจากนี้ก็สิพากันไปหางัวป้าลุงเอ้ย
น้องบี้ก็คือกันพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ฝากช่องแน่ฝากช่องแน่ฝากช่องซะก็
โอ้ย งาม
โอ้ยเปิดเป็นวัดพี่น้องมัน
น้อง
อารมณ์
น้องตัวแสบปะลุงเอ้ยแสบน้อย
บ่จ่อย
โอ้ย
สิได้ไปหางัวแล้วเนาะถ้าเฮาเนาะ
แม่นสิได้ไปหางัวปะลุง
ไปหางัวจักสิเห็นหรือบ่เห็นก็ยังบ่ทันได้ฮู้จักแล้ว
ยังบ่ฮู้ งัวก็บ่เห็นลายมือแล้วปะลุงเอ้ย
ไป หางัวหาควายซะก่อน
เพื่อนแล้ว
แม่น
ไหน
เรากินเลยบ่
เออน้ำกินอยู่น้ำมันหายเรือกิน
เย็น หาย
น้ำห้อนก็
นี่เลยนะพ่อ
วัดปะลุงเอ้ย
เด้น้ำเนี่ยให้ก็มี
แล้วบ่จักเด้
โอ้เถื่อละหู
<laughs>
เถื่อละหูแล้วก็หูเถื่อบ่หูก็บ่หู
น้องยามก็บ่ได้คอยไว้แว่นบ้านพ่อใหญ่ดอกปะลุงเอ้ยบ่ได้คอยมา
หลายเดือนเลยพี่น้องบ่ได้มาหาเขาป่า
แม่นรายเดือนเติบ
เขาน้อยเพราะว่าพูดมันเป็นปี
<laughs> เป็นปีก็บ่ได้คอยมาแต่ดึงเนาะ
เพิ่นมาเถอะหนึ่ง
เอิ้งมาแต่หนึ่งบ่หาป่าหา
แม่น
แบบว่ามันบ่มีหยังกับบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
ลุง
แม่น
บ่มีหยังก็เลยบ่ได้มา
ผู้นี้ก็เอื้อยใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยเอื้อยใหญ่
แม่นอันนี้เป็นเอื้อยของแม่น้องเยี่ยมอะเอื้อยใหญ่
ของแม่เยี่ยม
แม่น
แม่เยี่ยมเป็นน้องหลาได้พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น้องเยี่ยมน่ะเป็นน้องหล้าหมู่ปะลุงเอ้ย
เป็นลูกทุกท้องหมู่พี่น้อง
แม่น
เขาอ้วนกว่าหมู่ได้พี่น้อง
<laughs>
แม่น้องเมลเนี่ยเป็นเกือบสุดท้องนั่นแหละใกล้กับน้องเยี่ยมแม่น้องเยี่ยม
แม่น แม่น ป้าเพิ่นก็หลายคนอยู่ปะลุงเอ้ยเพิ่น
ก็พี่น้องเยี่ยมกันหลายคนอยู่แล้วนะ
อยู่ประเทศไทยเบิดปะลุงเอ้ย
หลายคน
แม่นฮอดอีกสิได้ลาแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กด
สามสี่ได้เลย
แม่น
ติดตามช่องเยี่ยมด้วยเด้อปะลุง พบกันคลิปหน้ากราบสบายดี